ถึงวันนี้มางานเปิดตัวหน่อยค่ะอย่างเป็นทางการแล้ว
ครับผมครับวันนี้นะครับวินก็มางานเปิดตัวของ Shiseido นะครับกับ New Ultimune Infusing Serum นะครับก็เป็นตัว Ultimune ตัวใหม่นะครับ
อืมอยากให้ผู้ช่วยพูดถึงความพิเศษของผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อยมันพิเศษยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับความพิเศษของ Ultimune ตัวใหม่เนี่ยต้องบอกว่าพิเศษมากๆ เพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยคือ slow aging cell นะครับก็คือทำให้เราชะลอวัย แล้วก็ freedom from age นะครับก็คือไม่ว่าคุณจะอยู่วัยไหน คุณก็มีความสวยมี beauty standard ของคุณเองได้นะ
อืม ส่วนตัววินประทับใจยังไงในผลิตภัณฑ์ตัวนี้บ้างมันแบบว่าเนื้อบางเบาไหมหรือว่ายังไงเอ่ย
ส่วนตัวผมประทับใจมาก เพราะว่าผมใช้ Ultimune เนี่ยมาหลายรุ่นมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ใช้มาอย่างต่อเนื่องครับทั้งเช้าเย็นคืออย่างตัว Ultimune เองเนี่ยคือจะต้องเป็นตัวที่เราต้องใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรประจำใช้เช้าเย็นประจำเนี่ยก็จะยิ่งแบบส่งผลให้เกิดความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับผมแล้วก็ผมว่ามันเป็น foundation ในการที่เราลงเป็น first step ของทุก skin care ได้เลยนะครับแล้วก็มันจะทำให้ผิวของเราแข็งแรงมากขึ้นครับผม
อืมอย่างเห็นว่าเราได้มีการไปดูถึงที่ญี่ปุ่นเลยยิ่งทำให้เราเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์นั้นมากขึ้นด้วย
ใช่ครับ ใช่ใช่ยิ่งเราเห็นเขาเรียกว่าแบบรู้ถึงแบบ deep detail ถึงแบบพวก ingredient ต่างๆ ที่อยู่ข้างในอะไรเงี้ยมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าอินกับมันแล้วเราก็อยากจะบอกสิ่งดีๆ แบบนี้ต่อให้กับทุกคนได้รับรู้ครับ
อืมอ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากหน่อยค่ะ
ได้ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับ Shiseido Ultimune Infusing Serum นะครับตัวใหม่ล่าสุดครับ
เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีดีลพิเศษเกิดขึ้นที่ทริปญี่ปุ่นด้วยกับพี่วี
ดีลพิเศษ
เป็นยังไงบ้างดีลพิเศษ
<laughs> จริงๆมันเป็นแบบ gala dinner พี่ คือผมยังไม่รู้เลยว่าวันนี้ผมต้องแบบมีร้องเพลง แล้วก็นั่งกันอยู่ใน บนโต๊ะอาหารนะครับ ซึ่งมีคุณทรายนะครับ communication นะครับก็ เอ่ออาศัยจังหวะที่ชุลมุนนะครับงงๆ เราก็เลยตอบแบบโอเคได้ครับพี่ได้ครับ สรุปได้จริงเลยได้มาร้องจริง ๆ เลยวันนี้ครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก เพราะว่าตอนแรกเรารู้สึกว่าเราเกรงใจ ถ้าเราต้องไปร้องกับพี่วีอะไรเงี้ยด้วยความที่แบบโอ้พี่วีเขาเป็นแบบมือเทพไปแล้วอะไรครับ แต่ว่าพอมีโอกาสได้ร่วมร้องกันก็ดีใจมากๆครับ
อืมแบบนี้จะมีแบบว่าซิงเกิลต่อๆไปไหมกับพี่วี
ฝากด้วยนะครับพี่วี
เออ
เออถ้าแบบเห็นถึงคุณภาพเสียงของผมเมื่อกี้นะครับ ก็ยินดีจะ featuring สักเพลง
อันนี้ก็คือ ก็คือถ้าเกิดมันมีอีกก็คือยินดีเลย
ยินดีครับ ยินดีครับ
ทริปญี่ปุ่นเป็นไงบ้างน้องวินได้ถ่ายรูปอะไรเก็บไว้ให้แฟนๆได้ดูเยอะไหม
ยินดีครับ โอ้เยอะนะครับ จริง ๆ ได้ไปเรียนรู้หลายที่เลยได้ไปแบบเออเป็น Head Office ของ Shiseido ด้วยนะครับผมที่ดูนวัตกรรมเขาจะเล่าตั้งแต่แบบ history ของ Shiseido ว่าเกิดเกิดขึ้นมาจากอะไร แล้วก็ดำเนินงานมายังไงจนถึงวันนี้ว่ามี Product อะไรบ้างหลากหลายตัวนะครับ
แล้วอย่างไลฟ์สไตล์อะภาพแบบกินเที่ยวอะไรเงี้ยมีให้แฟนๆได้เห็นไหม
จริงๆทำเป็นทริปที่ทำงานเยอะพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็แต่ว่าก็มีจังหวะที่เราได้ไปทานอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีถ่ายรูปถ่ายลง story บ้างครับ
อืมมันมีมันมีแบบว่าเหมือนได้ไอเดียหรือได้อะไรระหว่างการที่แบบไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วเอากลับ ที่เราคิดว่าจะต่อยอดเป็นเรื่องผลงานของเราบ้างไหม
เออค่อนข้างเยอะ <laughs> คือเราไปเนี่ยเราก็จะ observe อยู่ตลอดเวลาว่าเขาทำอะไรบ้าง ในนั้นเขาจัด pop-up อะไรบ้างอะไรเงี้ย อย่างอีเวนต์วันนี้เราก็แอบดูแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรทำยังไงอะไรเงี้ยเราก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาครับ แต่ว่าก็ happy ทุกครั้งที่ได้ร่วมงาน Shiseido ครับผม
งานนี้ก็คือ ซี อี โอ SOURI นี่คือเตรียมหาอะไรใหม่ๆได้เลย
<laughs> ก็คือฝากด้วยนะ collab collaboration นะครับ SOURI กับ Shiseido นะครับผมก็เป็นรสชาติที่อร่อยมากๆนะครับผมเป็นเป็น collab ที่เป็นแบบดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนลองชิมกัน
ตอนนี้ก็เติบโตมากเลยนะ SOURI
ครับ ตอนนี้มี สิบแปด สาขาแล้วครับ แล้วก็ภายในปีนี้คาดว่าน่าจะประมาณ สี่สิบ สาขาครับ
มันมีอีกอันหนึ่งที่มันไวรัลที่แบบน้องวินแบบช่วยแฟนคลับที่ล้มตรงที่เขาไป
อ๋อ
เออแล้วแบบเออเป็นยังไงบ้างเหตุการณ์ตอน
ครับ คือคือจังหวะนั้นนะต้องบอกว่าคือคนค่อนข้างเยอะมากแล้วแล้ว area มันค่อนข้างแบบแน่นค่อนข้างน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้แบบมีการดันกันเกิดขึ้น หรือว่ามีการที่แบบพยายามจะเข้าหาวินอะไรอย่างเงี้ยครับวินก็เลย พี่กาดเนี่ยเขาพยายาม save วินเนี่ยแหละพยายาม save ร้านด้วยเพราะว่าทุกคนแบบเหมือนจะพังร้านเข้ามาอะไรเงี้ยทุกคนก็เขาก็เลยบอกว่าให้ทุกคนใจเย็นอะไรเงี้ยผมก็เข้าไปช่วยบอกให้ทุกคนใจเย็นเนี่ยแหละครับแต่ว่ามีจังหวะที่เอ่อมีแฟนคนหนึ่งล้มไป ผมก็กลัวว่าเขาจะได้รับอันตรายอะไรเพราะว่าโหคนมันรุมเยอะมากเลยต้องให้ช่วยเขาขึ้นมาก่อน
อย่างน้องวินรู้ไหมว่าคลิปนั้นส่งคนหลายๆคนได้เข้ามาหาน้องวินได้เยอะมากเลยนะ
โอ้เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับครับก็ต้องขอบคุณมากครับ แต่ว่าจังหวะนั้นคือมันจังหวะที่แบบฉุกเฉินจริงๆอ่ะสำหรับตัวผมอะไรเงี้ยผมเห็นแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ถ้าเราไม่เข้าไปช่วยนี่น่าจะเรื่องใหญ่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าล้มลงไปแล้วคนเยอะๆมองมองไม่เห็นแล้วอะครับก็รีบเข้าไปช่วยก่อน
อีกเรื่องน่ารักน่ารักก็คือเดี๋ยวนี้น้องวินแบบว่ามีแบบพยายามไปหาแฟนๆไปพูดคุยแจกลายเซ็นให้เขาแบบเป็นยังไงคะ
ครับก็พอเราได้มีอีเวนต์เปิดเยอะๆมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็มีโอกาสที่จะอยากจะใกล้ชิดกับเขามากขึ้นดีกว่าครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่อีเวนต์ปิดบ้าง หรือว่าอยู่ต่างประเทศบ้างอะไรครับพอมีโอกาสได้มาอยู่ที่ไทยก็รู้สึกว่าอยากจะใกล้ชิดกับแฟนๆ
อ๋อได้อ่ะมัน fulfill ยังไงคะการที่แบบว่าได้คุยได้แบบ interactive กับแฟน
Fulfill เรา happy ทุกครั้งเหมือนแบบทุกครั้งที่มาเจอแฟนๆเราเหมือนได้เติมพลังกลับไปทำงานของเราด้วยทำงานในวงการต่อไปด้วยไปถ่ายซีรีส์ไปทำงานต่างๆอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบเออมีกำลังใจอยู่ตลอดเวลาครับ
โอเคสุดท้ายอ่ะฝากงานนี้นิดนึงค่ะน้องวิน
ได้ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับ Pop Up Store นี้นะครับของ Shiseido นะครับกับ New Ultimune นะครับผม Infusing Serum นะครับต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์เขาดีมากจริงๆอยากให้ทุกคนได้มาลองใช้ แล้วก็เขามีกิจกรรมมากมายเลยนะครับใน Pop Up อยากให้ลองแวะมาที่นี่ดูครับ